สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราอยู่กันที่ ภูน้ำหยด อำเภอวิเชียรบุรี จังหวัดเพชรบูรณ์ มีอายุ 240 ล้านปี
โหรองเท้าพ่อ พ่อก็เห็นอยู่ในน้ำมาแม่
จุดที่หนึ่ง หอยฝาเดียว มาช่วยกันหาที่อยู่ตรงไหน เจอแล้วครับ ตรงนี้เป็นร่องรอยของหอยฝาเดียว อันนี้ก็จะมีหอยเล็ก อันนี้เป็นจุดที่หนึ่งนะครับ ไปดูจุดที่สองกันต่อ นี่จุดที่สอง จุดที่สองอะไรปะการัง ปะการัง ดูสิ ตรงไหน นี่ครับร่องรอยปะการังจุดที่สอง ตรงนี้เป็นจุดที่สาม แต่ผมหาไม่เจอ น่าจะเป็นรอยแบบนี้หรือเปล่านะท่านผู้ชม ผมไม่แน่ใจ ไปจุดที่สี่แล้วดีกว่า จุดที่สี่ก็เป็นปะการังครับ นี่เลยชัดเจนตรงนี้ ร่องรอยปะการัง ตามในรูปเลย อายุเก่าแก่มาก ตรงนี้เป็นอีกหนึ่งจุด น่าจะเป็นจุดที่ห้าหรือเปล่าครับ ป้ายไม่ได้บอกไว้ ตรงนี้เป็นจุดที่หกครับ ตรงนี้จะเห็นง่ายชัดเจนเลย นี่เลยครับท่านผู้ชม ไปจุดที่7กันเลย นี่เป็น แนวศึกษานะครับ จุดที่7ก็เป็นปะการัง อันนี้ชัดเจนมาก นี่ครับ เป็นท้องทะเลดึกดำบรรพ์240 ล้านปี นี่เป็นจุดที่8ครับ มาหากันว่าอยู่ตรงไหน ผมเจอแล้ว นี่ครับ ตามในรูปเลย จุดที่9ต่อ ฝนจะตกเลย นี่เป็นจุดที่9ครับ แอมโมนอย ลองหากันดูว่าอยู่ตรงไหน นี่ครับร่องรอย ของจุดที่9หาอยู่พักใหญ่เลย <laughs> กว่าจะเจอ นี่เป็นจุดที่10ครับ มาหากันดูว่าอยู่ตรงไหนนี่ เจอแล้ว นี่ครับ เล็กมาก นี่ครับ ในรูปเลย ไปจุดใหม่ต่อ วิวทิวทัศน์สวยงามครับ วิวได้เลย จุดที่11แล้ว จุดที่11หอยกาบ เดี่ยว อยู่ตรงไหนนะ หาก่อน เจอแล้วครับโอ้โหหาอยู่นานมากนี่ นี่ครับ เล็กมากเลย ตามในรูปเลย นี่ครับ
โอ้โห
ไปกันต่อ2อันนี้จุดที่12ครับ เป็น นี่ครับร่องรอย ที่13ก็เป็นปะการัง อันนี้เห็นชัดเห็นง่ายเลยครับ ปะการังจุดที่13
พ่อเจออีกไม่ได้
จุดที่14มาหากันดูครับว่าจะเจอไหม เจอแล้วครับ
โอ้ย
นี่ครับ ร่องรอย ไปจุดที่15กันเลย ลมพัดเย็นจัง จุดที่15ฟองน้ำ เป็นร่องรอยนี่ มีหอยด้วย จุดที่17นี่ครับ ร่องรอยเล็กๆ
ไปมาก พ่อเจอแล้ว
จุดที่ 16 หาไม่เจอครับ ไม่รู้อยู่ตรงไหน ก็เลยมาที่ 17 แล้วก็จะไป 18 จุดที่ 18 หาไม่เจอจริงๆ ไม่รู้ว่าตัวของจริงอยู่ตรงไหน 19 ปะการัง เป็นร่องรอยเก่าแก่มากครับ 20 ก็ปะการัง แต่อันนี้ชัดเจนมากเลย เต็มเลยครับ 21 สาหร่าย สาหร่าย สาหร่ายอยู่ไหน นี่ครับ ร่องรอยของสาหร่าย มีปะปนอยู่กับหอยด้วย ผมก็มาจบตรงจุดที่ 32 เลยนะครับ เพราะว่ามันก็จะมีคล้ายๆกันหมด ก็เลยว่าไม่ได้ถ่ายมาจุดสุดท้ายเลย แล้วก็มาให้ผู้ชมดูวิวดีกว่า เดี๋ยวจะพาขึ้นไปดูวิวข้างบนอีกทีหนึ่ง ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะครับท่านผู้ชม
ว่าเขาอันนั้นสูง
ไม่ถึงหรอก
แล้วแล้ว
พ่อจำข้อมูลไม่ได้แล้ว